ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คืนนี้ผมจะมาวางเลขเด่นหุ้นไทยเปิดเช้า ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคครับผม มาลุ้นเลขด้วยกันกับผมนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลงเลขให้ครับ ไทยเปิดเช้านะครับ ผมจะสรุปเน้นๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รวยๆโชคดีครับ มาลุ้นกันครับ สำหรับไทยเปิดเช้าผมจะให้เล่นรูด รูดศูนย์นะครับ โอเคครับ รูดศูนย์ ถ้าเล่นแต่บนก็บนอย่างเดียวนะครับ ถ้าเล่นบนล่างได้ก็เล่นบนกันล่างนะครับ โอเคครับ เน้นๆจะให้ทุกท่านเล่น ศูนย์เจ็ด นะครับ กลับด้วยครับ โอเคครับ โชคดีนะครับสำหรับเลข ไทยเปิดเช้าครับ ยังไงคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับพรุ่งนี้ รวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ